ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นเผาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวคอยประสานก็คือความชื้น เพราะเขาเข้าใจในพื้นฐานหลักการตรงนี้
ซึ่งเดิมคนเมืองก็ทำไร่หมุนเวียนนะครับ แต่ตอนนี้หลักๆก็อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง อันเนี้ย เขายังมีความจำเป็นต้องใช้ไฟ ชุมชน ของภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะฮะ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มาก แล้วเราต้องยอมรับว่าพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่บนดอยที่อยู่กับป่าเนี่ยเขาอยู่มานานแล้วนะแต่เพียงแต่ว่ากฎหมาย ป่าสงวนแห่งชาติกับกฎหมายอนุรักษ์เนี่ยไปประกาศทับเข้าที่หลัง นะเพราะฉะนั้นเขาเลยกลายเป็นคนที่อยู่ในป่า ซึ่งอันเนี้ย ถามว่าระบบการผลิตที่อยู่ในระบบนิเวศแอ่งแบบนี้นะ ระบบเกษตรที่สูงที่ใช้น้ำฝน นะฮะใช้น้ำฝนไม่มีระบบชลประทานเข้าถึง มันเป็นระบบที่เป็นระบบเกษตรโบราณมากนะที่เราเรียกว่าไร่หมุนเวียน ซึ่งเดิมคนเมืองก็ทำไร่หมุนเวียนนะครับคนเมืองก็ทำแต่คนเมืองเปลี่ยนเปลี่ยนระบบเกษตรไปละแต่ตอนนี้ก็จะอยู่หลักๆก็อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงหรือว่าปากยอกับพี่น้องลัวะทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยเขายังมีความจำเป็นต้องใช้ไฟในการทำเกษตร จริงๆเป็นพื้นที่เกษตรยั่งยืนบนที่สูงนะครับ เป็นเกษตรแบบยังชีพนะฮะไม่ใช่เป็นข้าวโพดเชิงเดี่ยวนะ คนละอย่างนะครับ เป็นระบบหมุนเวียนที่รักษาระบบป่า นะฮะโดยไม่ทำลายระบบป่าแล้วก็ รักษาหน้าดินด้วยแล้วสามารถมี พืชผักไว้กินตลอดปีและมีข้าวกินตลอดปี ซึ่งอันเนี้ย เป็นระบบที่เราจำเป็นจะต้องดูแลนะฮะ
เพราะว่าการเผาทำลายเพลี้ยทำลายทำลายจริง เพราะว่ามันฆ่าเชื้อโรคนะครับที่มีอยู่พวกไข่แมลงไข่ของอะไร คือถ้าเมื่อไหร่เรากำจัดออกไปบ้างคือไม่หมดหรอกครับจริงๆมันก็ไม่หมดข้างๆมันก็มี แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดสบายใจว่าโอเคนะฉันเผาฉันทำลายไข่ของพวกนี้ไปแล้ว ตัวอ่อนของพวกนี้ไปแล้ว ตัวอ่อนบางกลุ่มมันฝังตัวอยู่พวกด้วงพวกอะไรมันฝังตัวอยู่ในดินนะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่เผาปรากฏว่าไม่มันมันไม่ตายมันพอดีจังหวะพอดีขึ้นมากินต้นข้าวอันนั้นก็เป็นเป็นกลุ่มของพวกแมลงนะครับเพราะในพื้นที่หนึ่งพื้นที่เนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าถามว่าเขากำจัด ต้องการกำจัดอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาเลือกไม่ได้นะมันก็เลยตัวอื่นแล้วตายประการที่หนึ่งเรื่องของเรื่องของศัตรูนะครับที่จะมีผลไอ้สองคือว่าเผาแล้วมันได้อะไร เผาแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือขี้เถ้า ขี้เถ้าก็คือสารอาหารตัวหนึ่งที่พืชต้องการเหมือนกัน นะครับแล้วก็ขี้เถ้าเนี่ยมันจะเป็นมีมีคุณสมบัติเป็นด่าง นะครับก็จะช่วยปรับสภาพของดินให้ได้เหมือนกันนะครับ การเผาบางบางครั้งก็ทำให้เกิดแร่ธาตุบางกลุ่มที่ที่พืชต้องการอีกที่ข้าวต้องการอีกนะครับเพราะถ้าเกิดว่ายังไม่เผามันยังไม่สลายพืชเนี่ยจะกินได้ก็ต่อเมื่อเขาสลายจนกระทั่งกลายไปเป็นแร่ธาตุเชิงเดี่ยว มันถึงจะดูดเข้าไปในร่างกายของมันดูดซิลิคอนได้เข้าไปดูด ไนโตรเจนดูดโพแทสเซียมดูดฟอสฟอรัสเข้าไปในในในตัวของมันนะครับมันจำเป็นที่จะต้องให้มันแตกตัวถึงขนาดเป็นโมเลกุลมันถึงจะดูดเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งว่าโอเคได้แร่ธาตุอาหารเสริมได้ปรับ พี เอช ของดินนะครับทำให้ดินเหมาะกับการที่จะให้พืชให้ให้ข้าวขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวคอยประสานก็คือความชื้น นั้นต้องรอความชื้นให้มันให้มันผสมให้มันลงตัวให้มันเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีเป็นไบโอเคมไบโอเคมไบโอเคมีขึ้นมานะครับเป็นชีวเคมีขึ้นมา เพราะเขาเข้าใจในพื้นฐานหลักการตรงนี้นะครับโดยพื้นฐานแต่ถามว่ามันมันจำเป็นจริงๆใช่ไหมมันก็ไม่จำเป็นจริงๆทั้งหมดนะครับอันนั้นคือความรู้พื้นฐานของชาวบ้านหนึ่งก็คือกำจัดศัตรูสองนะครับเขาได้ปรับสภาพของดินนะครับจะทำให้ดินเป็นกลางมากขึ้นนะครับบางบางแห่งก็เป็นดินเป็นกรดนะครับก็ทำให้ดินเป็นกลางมากขึ้นเหมาะต่อการเจริญเติบโตอันที่สามก็คือไปย่อยไปสลายพันธะอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นสิ่งที่พืชสามารถดูดเข้าไปได้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการเจริญเติบโตเอาไปใช้ในการออกรวง
จริงๆแล้วจากข้อมูลงานวิจัยเนี่ยในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเป็นพื้นที่ที่เกิดไฟและฝุ่นควันนะฮะทุกปีนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะลดพื้นที่เหล่านี้ลงแล้วเปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรที่ยั่งยืนมากขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้แหละมันก็จะทำให้ระบบการใช้ไฟลดลง ที่เรียกว่าไฟจำเป็นคืออันนี้ครับคือระบบที่ทำเกษตร แบบยั่งยืนส่วนไฟที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นพืชเชิงเดี่ยวต่างๆเหล่านี้ เราอาจจะต้องเปลี่ยนพืชให้เป็นยั่งยืนมากขึ้นลดไฟมากขึ้นเปลี่ยนเวลาเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดการจัดการบริหารเชื้อเพลิงที่ไม่ไม่ส่งผลกระทบ ต่อภาพรวมนะฮะต่อค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้นครับ